อ้าวมาถึงทางด้านข่าวเด่นประเด็นร้อนนะครับและก็รวมทั้งผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ
และที่ผู้สนับสนุนรายการครับ
เริ่มต้นในส่วนของกะปิตาเรือใบถ้าเผื่อคุณแม่บ้านจะซื้อความแซ่บความนัวเข้าครัววันนี้แนะนำใช้กะปิตาเรือใบนะครับเป็นกะปิอย่างดีที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนของการผลิตตั้งแต่การคัดเลือกเคยสดจากทะเลกว่าหกเดือนนะฮะที่หมักโดยธรรมชาติกว่าหกเดือนไม่มีการใส่สารกันบูดสารกันราไม่มีการผสมแป้งสามารถที่จะบริโภคได้นะครับอย่าด้วยความมั่นใจครับผม ต้มผัดแกงทอดนี่สามารถที่จะปรุงได้เลยครับความแซ่บนัวต่างไปจากการที่เราปรุงด้วยน้ำปลาอย่างแน่นอนทานทุกวันอร่อยทุกวันทานประจำกระดูกแข็งแรงป้องกันเส้นเลือดตีบด้วยกระปิตาเรือใบครับ
Cockpit อุบลวิบูลย์ท่าบ่อเลี่ยงเมืองนะครับ ตอนนี้มีบริการเรียกว่า iAdvisor by Cockpit ครับ Cockpit อุบลวิบูลย์ทำให้การซื้อขายรถยนต์ของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความถูกต้องตรงไปตรงมามั่นใจในรุ่นของสินค้าที่เลือกและสามารถตัดสินใจซื้อยางได้อย่างง่ายดายครับ มีการแนะนำยางที่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างตรงใจของคุณ มีราคาที่ประหยัดโปรโมชั่นที่มาตรฐาน แล้วยังมีคุณสมบัติพิเศษต่างๆ มากมาย เช่น อัตราการประหยัดน้ำมัน วิดีโอทดสอบสมรรถนะและเทียบยางในแต่ละรุ่น แล้วก็มีการบริการหลังการขายอย่างมืออาชีพ ใช้บริการ i iAdvisor by Cockpit ที่ Cockpit อุบลวิบูลย์ท่าบ่อเลี่ยงเมืองทางไปเซ็นทรัลครับ
ในปีใหม่ปีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะซื้อรถนะฮะเป็นคู่ใจในการทำมาหากินหรือว่าจะไปเป็นพาหนะคู่ใจในครอบครัวในการเดินทางไปมานะครับแนะนำซื้อกระบะ Isuzu D-Max ครับเครื่อง Blue Power ครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่น่าสนใจมากทีเดียวเครื่องเครื่องยนต์เล็กลงจาก สองพันห้าร้อย ซีซี เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แต่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับเรียกว่าตีนต้นตีนกลางตีนปลายนี้จัดหมดเลยครับผมทีนี้น่าจะ กินน้ำมันแต่ปรากฏว่ากลับประหยัดน้ำมันเพราะว่าเครื่องยนต์เล็กลงนะครับปรากฏว่าอัตราการสิ้นเปลืองถ้าเผื่อเราขับโดยปกติแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับความประหยัดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด กิโลต่อลิตรครับอย่างเหลือเชื่อเลยครับเหมือนกับที่เท่ากับเกือบเท่ากับอีโคคาร์เลยบางคนก็สงสัยว่าจะจริงหรือนะครับจริงสินะครับไปทดไปทดสอบได้เลยครับโทรหาทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานสาขาวารินชำราบนะครับไปได้เลยนะครับศูนย์
อืม
สี่ ห้า สาม สอง สาม สอง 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 ถึง ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สาม สอง สาม สอง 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 ถึง ห้า พี่น้องชาวเดชไปสาขาเดชพี่พี่น้องชาวน้ำยืนไปสาขาน้ำยืนพี่น้องชาวบุญทริกไปสาขาบุญทริกนะครับถ้าเผื่อคุณจะซื้อกระบะวันนี้ขอให้เป็น Isuzu D-Max กับ Isuzu ตังปักภาคอีสานครับ
วนแสงถาวรครับอบอุ่นผ่อนคลายหายหนาวถ้าจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นวันนี้ตรงไปที่แสงถาวรมีหลายแบบหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แวะไปแสงถาวรทั้งสาขาอุบลศักดิ์สาขาเขื่อนธานีและก็สาขาชยางกูลอุบลแสงถาวรครับ
และก็ไปถึงในส่วนของทางด้านศูนย์รถยนต์อุบลเซอร์วิสนะครับหลังจากที่ มีรถมีราและต้องการที่จะซ่อมแซมรถหารถคู่ใจนะครับในการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมนึกถึงศูนย์รถยนต์อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับเพราะมีพื้นที่กว้างขวางมากลิฟต์ยกรถสิบเอ็ดลิฟต์ครับทีมงานช่าง สี่สิบถึงห้าสิบ คนทำงานแบบมืออาชีพแล้วไม่ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับเจ็ดวันเต็มครับเจ็ดวันเต็มเลยนะครับเรียกว่ามั่นใจได้เลยไปใช้บริการนะครับห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอ้านห้องพักลูกค้า โอ อาร์ นะครับลานจอดรถกว้างขวางนะครับแล้วฝีมือช่าง นี่ยกนิ้วให้ครับแล้วราคาในคุณในราคาที่คุณจ่ายด้วยความสบายใจเวลาไปก็อย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับคุณนุพรแนะนำมากับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
ใครต้องการที่จะซื้อบ้านนึกถึงเจริญทรัพย์ครับ เจริญทรัพย์โครงการ สิบเอ็ด โครงการ สิบสอง นะครับ ถือว่าเป็นบ้านของคนรักบ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า เก้า เก้า หก เจริญทรัพย์วิลล่าครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันมีรถแล้วต้องการจะติดตั้งฟิล์มกรองแสงหรือว่าสัญญาณการขโมยและก็รวมทั้งเครื่องเสียงนะครับไปที่ Dino Car Audio เขามีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องเสียงปัจจุบันนี้ต้องเป็นเครื่องเสียง ทู ดินนะครับที่เราจะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธนะฮะทำให้เราโทรออกรับสายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเชื่อมต่อกับ จี พี เอส ได้เชื่อมต่อกับกล้อง <coughs> ส่องหลังได้ครับเพื่อความปลอดภัยไปที่นี่ครับ Dino Car รวมทั้งการติดตั้งอุปกรณ์การขโมยด้วยล็อกเทคครับมั่นใจได้โจรเห็นและส่ายหัวครับไม่น่าติดล็อกเทคเลยเสียเวลามากมันครับนี่ไปที่ดิโน่คาร์นะครับอยู่ซอยด้านหลังของอุบลพลาซ่าติดต่อหาคุณชยศลดราคาเป็นพิเศษครับ
ตั้งซุนเสงนะครับมหาอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรของคนอุบลครับใครต้องการที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์วันนี้ไปเลยนะครับที่ตั้งซุนเสงทั้งสาขาชยางกูลสาขาเลี่ยงเมืองสาขาข้างโรงเรียนอนุบาลอุบลหรือจะเป็นสาขาวรินชำราบทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ
ไปถึงทางด้านนะครับ อุบลสวิตแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะตัวซีจู่ๆหายไป
easy หรือยังครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ฮะ ไปทางด้านอุบลครูซีนครับผมแน่ลืมไปครับผมเอาถ้าเผื่อใครที่จะเลี้ยงฉลองรถใหม่บ้านใหม่นะครับหรือว่าเป็นเครื่องเสียงใหม่ไปที่อุบลครูซีนครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขึ้นบ้านใหม่นี่ไปฉลองที่นี่ได้ครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงแรมลายทองนะครับเขาตกแต่งในสไตล์ที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวเอาความเป็นอีสานบวกความเป็นโมเดิร์นครับ
กะปิตา ครับ
เรียกว่าทั้งเมืองอุบลมีเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวครับเป็นเป็นสไตล์เฉพาะตัวเลยครับไปแล้วคุณประทับใจรสชาติอาหารที่ย้อนยุคกลับไปเหมือนสมัยว่าเราทานข้าวกับคุณแม่ครับ
ไอ้ยะ นั่น อื
ถ้วยโถโอจานครับแม่รีโทครับย้อนยุคกลับไปตอนที่เราเป็นเด็กครับบรรยากาศดีอาหารอร่อยแล้วก็มีเครื่องดื่มจัดเต็มชอบแบบไหนจัดให้ครับชอบร้องเพลงชั้นสองครับมีคาราโอเกะครับ
ม โอ
แล้วจ่ายเงินด้วยความส้บายใจด้วยอย่าลืมบอกเขานะว่าฟังจากรายการ Headline บ่ายครับคุณนุพรแนะนำมาลดราคาเช่นเดียวกันอุบลครูซีนะครับใกล้กับโรงแรมลายทองครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปถึงทางด้านคุณธนโชตินะฮะสุภโกศลรัตนรัตนโกเศศนะครับผม
ครับ รัตนโกเศศครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสำหรับคุณธนโชติครับ สวัสดีครับ คุณธนโชติครับ
สวัสดีครับ อาจารย์สุชัย สวัสดีครับ อาจารย์นพพรครับ และท่าน้
โอ หายหน้าเป็นนานนะฮะ
นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ อยู่โคราชสบายดีไหมครับ
<laughs> สบายดีครับผมทั้งสองท่านสบายดีนะครับ
อ้าวอยู่โคได้แล้วเหรอ
สบายดีครับ
ครับผม
วันนี้เรากลับมาจะเน้นเรื่องของกรณีตัวอย่างเพื่อ
ครับ
ครับ
ที่จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังและชมรายการอยู่นะฮะ คุณคุณไก่ฮะ
ครับผม
อ้าวเชิญเลยครับคุณไก่ครับ
เนาะเรายกเป็นเคสแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ครับก็เคสอุทาหรณ์นะครับ เป็นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เองนะครับ จริงๆก็คือวันนี้เนาะวันที่
โอ้
สิบเอ็ด มกราคม
เช้ามืด
นะครับ
ฮะ
เมื่อตอนเวลาประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุรถปิกอัพนะครับ เสียหลักหลุดโค้งนะครับ ชนกำแพงวัดบ้านแขมนะครับ
โอ
บ้นหัวดอนนะครับอำเภอเคืองในเนี่ยเป็นเหตุให้กำแพงทะลุกำแพงวัดเข้าไปเลยนะครั
ฮะ
โอ้โห
บ ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับถึง
ครับ
สิบสี่ รายนะครับ เป็นอุบัติเหตุหมู่นะครับ เมื่อคืนนี้เอง
โอ้
มูลนิธิทั้งจังหวัดนะครับ ไปหมดเลย
โอ้โห
<laughs> ออกเหตุไปช่วยกันนะครับ
สิบสี่รายนะฮะ
ครับ
บาดเจ็บ
กี่รายครับผม สิบสี่รายบาดเจ็บนะฮะ
อืม
ในจำนวนนี้ก็มีน่าจะ สาม สี่ สี่หรือห้ารายนะครับ ที่ถูกส่งต่อจากโรงพยาบาลเคืองในมายังโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ
อืม
ครับ
แสดงว่ากำแพงวัดนี่สร้างไม่ดีนะฮะ
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ฮะ เขาเร็ว เหตุนี้เกิดเพราะอะไรฮะ มีการสันนิษฐานไหมครับ
สันนิษฐานนะครับก็ตีสองเนาะเห็นว่าจะไปดูหมอลำกันนะครับก็ลักษณะน่าจะมีจะมีอาการบ้างนะครับ
อ๋อ มีการดื่มด้วยเหรอฮะ
ใช้แอลกอฮอล์บ้าง แล้วก็
อืม
เนื่องจากรถบรรทุกบรรทุกตั้งสิบสี่ สิบห้าคน
โอ้โห
สิบสี่คนนะครับบรรทุกหนักด้วยนะครับ
ครับ
แล้วตรงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งซึ่งถ้าเห็นในภาพไม่แน่ใจว่ามีตรงตรงถนนหรือเปล่าผมว่าเป็นเป็นลักษณะโค้งในหมู่บ้านซึ่งเป็นโค้งไม่ลับนะครับ
กระบะ โอ้โห
ถ้าถ้าเกิดผู้ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ
คือโค้งที่
อืม
แล้วขับมาตรงนี้ด้วยความเร็วสูงนะครับ สาเหตุความเร็วสูงแน่ๆแหละ
โอ้แสดงว่าคือโค้งนี่คือไม่
โค้งตรงนี้
โค้งนี้ไม่ถูกต้องตามหลักของวิศวกรนะฮะ
อ่าถ้าถ้าดูตามภาพนะฮะผมสันนิษฐานจริงๆช่วงโค้งมันจะต้องเอียงลาดเอียงมากกว่านี้นะครับ
ครับ อ่าใช่อันนี้คือปัญหาโครงสร้างของถนนนะครับ
ได้ไม่ไม่อ่าไม่ไม่ไม่หลุดหลุดจากโค้งไปนะครับ
อืม ครับ
อันนี้คือถ้ามาด้วยความเร็วยังไงก็เอาไม่อยู่ครับก็
อืม
ครับ
ชนกำแพงวัดเหมือนที่เห็นนะครับ แต่รายละเอียดในส่วนของข้อเท็จจริงนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ
อืม
ท่าน
ครับ
ตำรวจโทวิโรจน์แขนอกครับผม
ครับดูเบื้องต้นก็น่าจะ
ครับ
มีดื่มมีดื่มบ้าง
อ่าใช่
นะครับแล้วก็รถบรรทุกน้ำหนักเกินนี่รถปิกอัพแค่นี้เนี่ยไปสิบสี่คนนี่เยอะแล้วก็ยัง
ครับ
ใช่ครับ
ทางโค้งด้วย
กลางดึกด้วยแล้วก็โครงสร้างถนนด้วยโหเจอหลายดอกเลยนะฮะ
แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอด้วยนะครับผม
ครับครับ
สาเหตุนี่หลายหลายอย่างเลยนะครับประกอบกันเลย
ใช่ครับ
ครับดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตใช่ไหมครับคุณไก่ครับ
โชคดีครับที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
บาดเจ็บไปสิบเอ็ดคน
แต่ที่ที่เจ็บหนักเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
โอ
อืม
ก็น่าจะอาการหนักอยู่นะครับ
้ ครับ
โชคดีที่ยังไม่มีไม่มีใครเสียชีวิตครับ
โอ้
อ้าวต้องฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับ
ครับ
เห็นส่ง ผังของการสรุปสรุปของ
อ๋อสรุป
จะจะรายงานสักสั้นๆได้ไหมครับคุณไก่ครับ
ได้ได้ครับอันนี้เป็นของศูนย์อำนวย ความการปลอดภัยทางถนนนะครับ
ทางถนนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ครับในช่วงเจ็ดวันอันตรายยี่สิบเก้าธันวาถึงสี่มกราคมนะครับห้าเก้า
ครับ ครับ
ก็ตัวเลขเสียชีวิตนะครับ สามร้อยแปดสิบรายนะครับเยอะทีเดียว
อืม
แต่ในส่วนของบริษัทกลางเองเยอะกว่านั้นนะครับ
โอ
โอ้
ที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วยนะครับอีกสี่เอ่ออีกสามสิบเก้ารายนะครับ
้ โอ้ครับ
ในส่วนบริษัทกลางเองเราสรุปตัวเลขอ่าถึงวันที่สี่นะครับ
ครับ
เวลาอยู่ที่สี่ร้อยสิบเก้ารายนะครับผู้เสียชีวิต
สี่ร้อย
เรานับเฉพาะที่เสียในช่วงเจ็ดวันอันตรายด้วยนะครับ
อื
โอ้
ไม่ได้ว่าหลังจาก
ครับ
ม
วันที่สี่แล้วมานับอีกอันนี้คือเสียที่มีข้อมูลที่ปภเนาะของจังหวัดนะครับสามร้อยแปดสิบรายที่บริษัทกลางสี่ร้อยสิบเก้ารายนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็เป็นตัวเลขที่เยอะในส่วนอุบลเองเนี่ยเสียชีวิตในข้อมูลของระบบ อี เค บริษัทกลางนะครับสาขาอุบลเนี่ยเสียชีวิตสิบสองรายนะครับในส่วนของจังหวัดที่รายงานคือแปดรายนะครับ
สิบสองราย มีแปดราย
ก็ดิฟกันอยู่
โอ้
สาเหตุที่ดิฟกับตัวเลขก็คือเสียที่โรงพยาบาลครับ
โอ
โอ้้ ครับ
เยอะทีเดียวครับ
ครับ
ก็สาเหตุหลักๆครับก็ยังเป็น
ครับ
เรื่องเมาสุรานะครับ
อืม
เมาสุราแล้วก็ขับรถเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็
ตัดหน้า
สาเหตุหลักๆเลยนะตัดหน้ากระชั้นชิดครับ
อืม
อืม
แล้วก็สาเหตุหลักจะเกิดเหตุบนถนนหลวงนะครับ
ครับ
ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทางตรงด้วยนะ
อืม
นะครับที่เกิดเหตุเยอะที่สุดนะครับ
อืม
เป็นทางหลวงหรือ
ครับ
มูลอีกนิดหนึ่ง
ว่าเป็นทางในหมู่บ้านครับผม
แต่เพิ่มเติมของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้ทำการสรุปมานิดหนึ่งสามข้อย่อยนะฮะ
ทางหลวงอืม
สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุส่วนหนึ่งมาจากรถปริมาณรถที่ เดินทางเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ
โอ้
โอ้รถมากขึ้น
ต่างจังหวัดใช่ครับแล้วก็การบาดเจ็บเสียชีวิตนี่เพิ่มขึ้น
อืม
สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ครับ
มาตรการที่เราทำก็มีการยึดรถนะครับมีการตั้งด่านชุมชนนะครับห้ามคนเมาออกนะครับแต่เมื่อ
อืม ครับ
ดู วิเคราะห์จากการแก้ปัญหาและ ขนาดปัญหากับกับสิ่งอย่างตรวจยึดรถถึง สองพัน กว่าคันนี่ยังยังแก้ปัญหาไม่ได้ <laughs> นะครับ
อืมอืม
สาเหตุหลักๆก็คือเมาสุราขับรถเร็วครับเป็นสองอันดับสาเหตุหลักใน
ครับ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุในปีใหม่นี้ครับผม
ครับ
ครับ
เอาละครับ ขอบคุณมากครับ ต่อจากนี้ไปเราจะพบกันทุกวันนะครับ
ครับ
ที่แห่งนี้ขอบคุณมากครับคุณไก่ครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
คุณธนโชคสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมเอาต่อเนื่องกันเลยนะครับผมู
ผู้ช่วยผ้ช่วยผู้จัดการภาคอีสานของบริษัทกลางนะครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ต่อเนื่องกันเลยกับเป็นเรื่องราวของทางหลวงนะครับ เตือนคนขับรถระวังส้มเรือส้มเรือใบกลางถนนครับ
เอ้า ส้มเรือใบมันเป็นอย่างไรล่ะครับ เคยรู้จักแต่เรือใบ
อ่าต้อง ต้องดูนะฮะต้องดูว่าเขาทำอย่างไรนะครับผม
ครับ
ตอนแรกผมเห็นในไลน์แล้วผมก็ไม่กล้าแชร์เกรงว่าจะ
นึกว่าไม่ใช่จริงไม่จริง
นึกว่าไม่จริง แต่นี้กล้าลงข่าวนี้เพราะว่าบังเอิญว่าเป็นข่าวจากทางด้าน
ทางหลวง
เดนิวครับซึ่งสื่อที่สามารถ reference อ้างอิงได้นะครับ
ครับ
ในไลน์นี้เราก็ไม่แน่ใจนะกลัวเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ทางหลวงเตือนหลังจากชาวเน็ตแชร์ภาพครับที่ที่เราเห็นนะครับเป็นเรือใบ
ภาพนี้นะ
แต่ว่าเป็นเรือใบที่เป็นตะปูนะครับอยู่ในผลส้มครับ
ส้มยัดไส้ตะปู
ถูกต้องครับ ซึ่งสามารถเจาะยางระเบิดได้ครับ
โอ้ เฮ้ย
คาดว่าคนร้ายคงจะหวังว่าจะเป็นการให้รถนี่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เข้าไปชิงทรัพย์เหยื่อครับ
เห็นส้มแล้วอย่าไปเหยียบ
ถูกต้องครับ
เอาแล้วเมื่อก่อนเรือใบตะปูมันอยู่ยังไงฮะ
เขาก็จะเป็นลักษณะตั้งเอาไว้ครับผม แล้วเราก็เหยียบเหยียบแล้วทีนี้มันก็ยางรั่วเขาก็รถตามเขารถตามทีนี้ครับ
โอ้
ประมาณนี้ครับ
อันนี้เปลี่ยนเป็นส้มละ
เป็นส้มแล้วนะครับ
ต้นทุนถูกกว่าเลยไงฮะ
น่าจะทำให้คน
เฉลียวใจ
อืมไม่แน่
ไม่เฉลียวใจ
อ่า
อืม
เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าในโลกของออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพส้มเรือใบโดยนำตะปูยัดใส่ในผลส้มครับ
ครับ
พร้อมทั้งข้อความเตือนให้รถทุกชนิดนะครับระวังผลส้มหรือว่าผลไม้อื่นที่ตกกลางถนนนะครับระวังการเหยียบทับเพราะหวั่นเกรงว่าจะเป็นกลอุบายของกลุ่มมิจฉาชีพที่ประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้ใช้รถทั่วประเทศครับหลังจากเจอปัญหาอุบัติเหตุยางรั่วทั้งที่ผู้ผู้พบเห็นต่างก็สอบถามเส้นทางที่พบเจอส้มกันอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนี้บอกว่าเจออยู่ที่เส้นทางในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ
อ่า
ื
นี่เตือนมานะครับมี
มเจอที่ประจวบ
ครับอยู่ที่ประจวบนะครับ
ครับ
ทางนี้พันตำรวจโทพันษาอมราพิทักษ์ครับสารวัตรตำรวจทางหลวงสามกองกำกับการสองนะครับประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยบอกว่าได้สั่งให้เจ้าที่ประจำตู้ยามตำรวจทางหลวงทุกแห่งแล้วก็รถวิทยุตรวจสอบนะฮะบนถนนเพชรเกษมครับเส้นทางสายหลักขึ้นล่องสิบสี่จังหวัดภาคใต้
ครับ
เนื่องจากว่าขณะนี้มีปริมาณรถจำนวนมากครับที่มาใช้เส้นทางดังกล่าวและก็ถนนเพชรเกษมนะครับบางช่วงของกรมทางหลวงอยู่ระหว่างการปิดผิวจราจรเพื่อก่อสร้างใหม่และให้รถวิ่งสวนทางสำหรับรถทุกชนิดหากแล่นเหยียบผลส้มในลักษณะดังกล่าวแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอันดับแรกคือ ให้ตั้งสติก่อนครับหลังจากนั้นก็ประคองรถครับให้จอดนิ่งครับ
อื ม
จากนั้นก็ให้ตรวจสอบสาเหตุและก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจทางหลวงครับหมายเลขที่ติดไว้ก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าสามหรือหนึ่งเก้าหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งเก้าสามหรือหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจภูธรเพื่อแจ้งพิกัดขอความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่าการบรรจุตะปูเรือใบในผลส้ม ผู้ใช้รถใช้ถนนจะสังเกตได้ยากมากครับโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนครับ
อืม
หากประสบเหตุครับก็ขอให้ประคองรถจอดข้างทางแล้วก็ล็อกรถเพื่อความปลอดภัยและก็ล่าสุดนี้กองบังคับการตำรวจทางหลวงอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาของโพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นภาพที่นำแสดงนะครับ
โอ้
เป็นตะปูเรือใบแบบใหม่ซ่อนอยู่ในผลส้มนะฮะเรียกว่าโจรเองก็ยอมลงทุนซื้อผลส้มมายัดใส่ตะปูครับ
โอ้ ส่วนใหญ่ต้องกลางกลางคืนไหมฮะคุณนพรฮะ
กลางคืนฮะเพราะกลางคืนนี้คือคนไม่สังเกตกลางวันนี้ก็คง
กลางคืน แล้วพอเกิดเหตุแล้วก็ไม่รู้จะไปหาใครยังไงนะ
ใช่ถูกต้องครับผม
ปะยงปะยางแล้วไม่รู้จะไปที่ไหน
ฮะ
อืมทำไมจิตใจคนเราถึงเป็นแบบนี้ได้
อันตรายมากคนเราเนี่ย ก็ความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่เงินนะครับ
อื มไปอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าววันเด็กที่ผ่านมาพอดีเสาร์อาทิตย์เราไม่มีรายการมีแต่ Headline Weekend นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เกิดคนศรีสะเกษคนขุขันธ์นี่ฮะมาเที่ยวพาญาติอีกหกคน
ฮะ ครับ
มาพร้อมตัวเองก็เจ็ดคนมีลูกในท้องอีกคนหนึ่งเป็นแปดคน
อืม ครับ
มาเที่ยวกองบินยี่สิบเอ็ดมาดูเครื่องบิน
อืม
พาลูกพาหลานมาเที่ยวงานวันเด็กมาดูเครื่องบินฮะ ผลปรากฏว่าขณะที่กำลังดูเครื่องบินนี่นะฮะปวดท้องจะคลอดฮะตั้งท้องได้แค่เจ็ดเดือนเองฮะ
เจ็ดเดือนเอง
เจ็ดเดือนเองปวดท้องอย่างรุนแรงขึ้นมาฮะ
ลูกในท้องอยากจะมาดูเครื่องบินด้วย
สงสัยแหละครับเห็นได้ยินเสียงเครื่องบินเห็นพี่ๆน้องๆเนี่ยดูเครื่องบินกันสนุกสนานเลยอยากจะออกมาครับ
ครับ เอ อ ครับ
ก็เลยรีบเลยฮะเรียกกู้ภัยมากู้ภัยก็อำนวยความสะดวกครับรีบเดินทางมา
ครับ
นะครับแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเลยครับปรากฏว่าระหว่างทางครับ
อือหือ เป็นไงครับ
มาไม่ถึงโรงพยาบาลครับ
คลอดก่อนแล้ว
คลอดก่อนครับภาพนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
โอ้แล้วคนทำคลอดเป็นใครล่ะครับผม
โอ้ คุณม่อนนี่แหละครับผม
อ่าคุณม่อนี่ทำคลอดเองเลย
ทำคลอดเลยครับเพราะว่าฉุกเฉินจริงๆไม่รู้จะทำยังไง
ป้าโถ เรียกว่าจบผู้ช่วยพยาบาลมาทำคลอดให้นะครับ
คลอดมาระหว่างเขาก็ต้องเรียนฝึกฝนมานะ
อืมใช่ใช่ใช่
อ่าฝึกฝนมา
ครับ
กู้ภัยทำคลอดให้ครับ
โอ้โห
ได้ลูกชายฮะน้ำหนักพันสามพันเอ็ดเลยครับ
ห้า โอ้โหสมบูรณ์มากสามพันเอ็ดสมบูรณ์มากครับผม
อ่าก็เรียกว่ารถนะครับ พยาบาลของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยอุบลหมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่หกหกแปดเจ็ด
อืม ครับ
อุบลราชธานี
ครับ
ก่อนถึงโรงพยาบาลแค่ห้าร้อยเมตรเองอั้นไม่อยู่ฮะ
โอ้โห
พอถึงห้องฉุกเฉินก็รีบมานี่ฮะพยาบาลช่วยดูพ่อแม่
ห้า
แม่ลูกปลอดภัยครับ
ครับ
ปลอดภัย
ส่วนพ่อล่ะครับผม
พ่อไม่ทราบเหมือนกันนะในข่าวไม่ได้บอก
ห้า
นะฮะนางสุนางสาวสุพินตะเคียนจันทร์อายุยี่สิบแปดปีนะครับบอกออกมาจากบ้านที่ศรีสะเกษก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะแล้วเจ็ดเดือนเองไง
ครับ อืม ห้า ใช่
ก็มาเที่ยวเล่นในงานเกิดปวดท้องไม่มีใครรู้ว่าจะคลอดลูก
อืม ฮะ
นะครับจนกระทั่งน้ำเดินจึงรู้ว่าจะคลอดลูกแล้ววันนี้ฮะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีไปเยี่ยมนะครับ
ไปเยี่ยมอีกแล้วนะครับ
ไปเยี่ยมเลยนะครับบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็ไปเยี่ยมนักศึกษามบนที่โดนฟันแทงนะครับ
นี่ก็ได้รับข่าวนะฮะมาบอกว่าเป็นคนศรีสะเกษเดินทางมาเที่ยววันเด็กที่อุบลแล้วก็ได้ก็เลยเอากระเช้ามาแสดงความยินดีที่ได้ลูกชาย
ครับ นั่น อ๋อ
แล้วก็บอกปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวของจังหวัดนักท่องเที่ยวทุกคนสามารถวางใจได้เรื่องความปลอดภัยครับ
โอ้โห Lady Destiny Destination นะครับผม
ใช่แล้วนี่เป็นผู้หญิงด้วยฮะเดินทางมาเพราะฉะนั้น
อือหื อ
หน่วยของอุบลราชธานีของเราบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันได้ว่าระบบการแพทย์ของเราเนี่ยพร้อมครับ
ครับ
มีการจัดการจราจร
อืม
นะครับถึงแม้คลอดก็ใช้เวลาก็เรียกว่าสามารถทำคลอดให้ได้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ทางกองอำนวยการอ้อมไปถึงกองบินใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีแล้วการจราจรวันเด็กก็หนาแน่นต้องชื่นชมทุกฝ่ายทั้งเจ้าที่กองบินตำรวจจราจรและเจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยที่วางแผนในกรณีฉุกเฉินได้เป็นอย่างดีครับ
นั่น ครับ สามารถทำคลอดได้บนรถเลยนะครับปลอดภัยทั้งคู่
แล้วก็ปรากฏว่าถามว่าชื่อเด็กจะชื่ออะไรฮะ
จะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะครับผม
แม่ก็บอกว่ายังไม่ทราบเลยค่ะท่านผู้ว่า
ตั้งไปกองบินดีไหมล่ะ
ผู้ว่าก็เลยตั้งชื่อให้ฮะ
ว่า
กมลภพฮะ
อืม แปลว่าอะไรฮะกมลภพ
เกิดจากดอกบัวพระพรหม
โอ้ กมลภพเลยนะครับ
ปรากฏว่านางสาวสุพินและญาติเห็นชอบตรงกันภูมิใจที่ได้พ่อ ผู้ว่าอุบลมาตั้งชื่อให้คุณนพพร้
โอ
ดูสิฮะ
ครับผมกมลภพเลยนะครับ
กมลภพครับ
อืม
เกิดจากดอกบัวพระพรหมฮะ
ครับผม
นางสาวสุพินก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือตัวเองและลูกชายครับ
ครับ
นี่เหตุเกิดวันเด็กครับวันเด็ก
มา แล้วก็ฝากเตือนไปทั่วที่ฟังและก็ชมรายการนี้ครับ ถ้าเผื่อได้ยินเสียงหวอนะครับของรถไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นรถอุบัติเหตุรถพยาบาลนะครับ
เออต้องรีบหลบรีบหลบรีบหลบ อืม
หลบหลีกทางเขาครับผมนะอย่างกรณีแบบนี้ถ้าเผื่อเกิดไม่หลบหลีกทางให้นี่เขาก็เรียกว่าเขาต้องอาศัยความรีบร้อน
อืม แล้วถ้า ฉุกเฉินถ้าหนักกว่านี้จะทำยังไง
ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนบอกว่า เอ๊ะทำไมสัญญาณไฟนี่คือสัญญาณหวอนี่
ฮะ
มันไม่เหมือนกันนะฮะ คือเขาจะมีเสียงหวออยู่สามประเภทนะคุณสุชัย
เหรอฮะ
หนึ่งคือหวอรถพยาบาล
ดังยังไงฮะ
ก็ตับเอ่อตัดตัดตัดที่สั้นๆยาวนะครับ
ครับ
อ่าแวบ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 นะฮะสั้นๆแค่นี้เอ้งครับผม
โอ วี่บอวี่บอวี่บอนะฮะ
อ่าประมาณนี้ครับสั้นๆ
เออ
อันนี้คือรถพยาบาล
รถพยาบาล
สองก็คือรถทางด้านรถดับเพลิง
อ๋อรถดับเพลิง
ครับ และก็สามนี่คือรถกู้ภัย
รถดับเพลิงนี่โอ้
ครับ
มาเลยรู้ว่าไฟไหม้
ทีนี้คือพูดง่ายว่าสามเสียงนี้จะต่างกัน
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้คือรถกู้ภัยนี่เขาไปเปิดเป็นรถดับเพลิง
ก็เลยไม่ก็เลยงงๆว่าไม่รู้รถใคร
อ่าทีนี้ก็เลยสอบถามทางด้านฝ่ายกู้ภัยบอกว่าจริงๆแล้วนี่คือถ้าเผื่อทุกคนเปิดเปิดวอปั๊บนี่หลีกทางให้นี่คือ ไม่มีปัญหาครับ แต่พบว่าเปิดวอกู้ภัยแล้วไม่ยอมหลีกทางครับ
วีวอวีวอมันเบาไปไหม
แต่ว่าพอเปิดเพลงเออเปิดวอ
พัดดับเพลิง
เปิดวอของดับเพลิงนี่เขาหลีกทางครับ
โอ
รถกู้ภัยก็เล้ยหันมาเปิดวอตัวนี้แทนครับ
อยู่ที่วินัยของคนอีก
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่ฟังรายการนี้ครับพอได้ยินเสียงปั๊บนี่ครับไม่ว่าจะอะไรหลีกทางไปก่อนครับ
หลีกเลยลบเลย
ทั้งหนึ่งเก้าหนึ่งทั้งกู้ภัยทั้งดับเพลิงนะฮะทั้งรถพยาบาล
เออ คือชิดได้ชิดเลยนะฮะ
ชิดทันทีเลยครับ
ชิดให้เข้าไปได้เลยฮะชิดจอดเลย
เพราะว่าคนในรถ คนในรถนี่อาจจะเป็นญาติของเราพี่น้องของเราครับหรือบางทีอาจจะเป็นพ่อแม่ของเราครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือเขาอาจจะช่วยรีบไปช่วย พ่อแม่ของเราครับต้องหลีกทางให้ไม่ใช่ว่าคือเขาเองก็ไม่จำเป็นเขาไม่อยากเขาไม่อยากเปิดหรอกครับผม
ใช่ครับ อืม บางทีผมก็เห็นเฉยเตยเวยเลยนะ
อ่าใช่นี่แหละฮะ
รถมาก็ยังเฉยขับรถอยู่ในเลนตัวเองเฉย
นี่ คุยกับกู้ภัยแล้วเข้าใจเขาเลยครับว่าทำไมต้องขอนะครับ
อื มครับผม
อ่าไปโอ้ข่าวผมไม่ทันแล้วนะครับ
ห้านาทีสุดท้ายไปผู้สนับสนุนรายการ
ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการก็เริ่มในส่วนของ Easy นะครับเป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดต้องใช้
ครับ
Easy ทุกร้านที่มีคำว่า อี แซด ไอ อยู่หน้าร้านครับ
ใครจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นวันนี้ตรงไปแสงถาวรครับทั้งสาขาชยางกูลสาขาเลี่ยงเมืองสาขาเขื่อนธานีแวะไปได้นะครับแสงถาวรครับ
ส่วนคนที่วิงเวียนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสามารถที่จะสั่งสามารถที่จะซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะสั่งซื้อในปริมาณมากก็ติดต่อน้องใบเฟิร์นกับศูนย์เฮดไลน์นะครับหรือว่าคลีนเรดิโอเยื้องกับอุบลสายฟ้าฝั่งวารินซื้อที่ร้านรุทวีห้าแยกวารินอย่าลืมนะครับซื้อเป็นของฝากของต้อนผู้ใหญ่ผู้สูงวัยถูกจะนักแลด้วยน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดครับ
คอกพิทอุบลวิบูลย์ท่าบอเลี่ยงเมืองครับใครต้องการจะซื้อรางยางรถยนต์วันนี้มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถึงหกเดือนด้วยแล้วก็มีรับส่วนลดพิเศษนะครับในรุ่นเทอรันซ่าด้วยนะครับ จี อาร์ หนึ่งร้อย จำกัดแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิทธิ์เท่านั้นนะครับทั่วประเทศใครสนใจรีบแวะไปเลยนะครับที่คอกพิทอุบลวิบูลย์ท่าบ่อเลี่ยงเมืองทางไปเซ็นทรัล ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ครับ
ถ้าเผื่อคุณต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็เลือกใช้บริการของศูนย์รถยนต์อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเสียไพบูลย์ยืนรอรับสายอยู่นะยืนรออยู่นะครับให้บริการและก็ถือว่าเป็นช่างประจำตัวไปไหนล่องเหนือล่องใต้มีปัญหามาโทรหาคุณไพบูลย์ครับรับสายชี้แจงซ่อมทางโทรศัพท์ได้ครับเป็นช่างประจำตัวโดยที่ไม่คิดค่าบริการครับและก็คุณสามารถที่จะไปใช้ได้จ่ายเงินด้วยความสบายใจศูนย์รถยนต์อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
ครับผม ใครต้องการจะซื้อบ้านนึกถึงเจริญทรัพย์บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับพิถีพิถันทุกการขั้นตอนของการใช้วัสดุก่อสร้างคุณจึงมั่นใจได้กับเจริญทรัพย์ไม่มีการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า เก้า เก้า หก เจริญทรัพย์โครงการ สิบเอ็ด และโครงการ สิบสอง ครับ
ซึ่งตอนนี้โครงการ สิบเอ็ด ก็จวนหมดแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นโครงการใหม่เป็นโครงการ สิบสอง อยู่ใกล้กับโครงการ สิบ นะครับ ส่วนผู้ที่มีรถอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงฟิล์มกรองแสงหรือว่าสัญญาณกันขโมยก็ไปที่ Dino Car Audio ไปหาคุณชัยยศครับลดราคาเป็นพิเศษเพียงแค่บอกว่าฟังจากรายการ Headline บ่ายวันนี้แล้วก็มั่นใจได้กับฝีมือของการติดตั้งฟิล์มกรองแสงหรือว่าสัญญาณกันขโมยล็อกเทคครับมั่นใจได้แล้วก็เครื่องเสียงนะครับระบบทูดินที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธสามารถโทรออกรับสายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเชื่อมต่อ จี พี เอส และก็ทางด้านกล้องส่องหลังได้ด้วยไปที่ Dino Car ซอยด้านหลังอุบลพลาซ่า ส่วนผู้ที่จะเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อยากจะเฉลิมฉลองรับปริญญานะครับอยากเฉลิมฉลองนะฮะได้ ไปที่นี่ครับอุบลครูซีนใกล้กับโรงแรมลายทองไปเขามีการตกแต่งสไตล์เฉพาะตัวอาหารอร่อยบรรยากาศดีเสียงเพลงไพเราะเครื่องดื่มจัดเต็มมีห้องคาราโอเกะด้วยและตอนนี้ช่วงหน้าหนาวครับนั่งอยู่ด้านหน้าโอ้โห บรรยากาศนี้ เยี่ยมจริงๆครับอาหารอร่อยแล้วก็อย่าลืมบอกว่าฟังจากรายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับใกล้กับโรงแรมลายทองครับ
เอส เอ็ม เอส ล่าสุดของ ไอ เอ็น บอกว่าศาลปกครองกลางยกคำร้องทักษิณขอคุ้มครองชั่วคราวถอนพาสปอร์ตนะครับ คือมันเป็นการถอนตามกฎหมายแล้วนั้นไม่มีคุ้มครองชั่วคราวก็คือเป็นการถอนพาสปอร์ตแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็วันนี้บิ๊กตู่เผยคสช.นะครับรัฐบาลรับซื้อยางเองนำมาใช้ในประเทศเมินสุเทพขออุ้มอุ้มราคายางกิโลกรัมละหกสิบบาทนะครับ
ครับ
โดยทางด้านบิ๊กตู่ตอบกลับว่าจะเอาเงินที่ไหนมาอุ้มครับยันไม่ได้ใจร้ายครับนะวันนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้เปิดเผยในเรื่องนี้หลังจากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติถึงการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำว่ารัฐบาลกำลังแก้ปัญหาทั้งระบบในทุกเรื่องทั้งราคายางข้าวและอื่นๆแต่รัฐบาลกลับถูกโจมตีอยู่ตลอดเวลาว่าแก้ปัญหาไม่ได้ตนอยากถามว่าใครที่จะมาเป็นรัฐบาลหากปล่อยให้โครงสร้างเป็นแบบเดิมจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ครับ
อืม ครับ
เสียดายตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ
ลาทางหนึ่งปนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าทาง เก้าสิบสองจุดห้า และสร้างสุขชาแนลคุณนพพรจะได้คุยกับรองผอสถาบันการศึกษานานาชาติและผู้ดูแลด้านงานวิจัยนานาชาติและศูนย์อาเซียนศึกษา งานวิจัยนานาชาติน่าสนใจครับ
ครับ
ตอนนี้ลาไปก่อนทางหนึ่งปนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืน